เคยมากินแล้วบ่
เคยมากินแล้ว
โอ้
แซ่บครับแซ่บบอกเลยน้ำซุปนี่ สุดยอดเลยแหละ แต่ตรงนี้ผมจะกินเส้นหมี่ขาวครับวันนี้
จ้ะสีขาว
ครับ
ถ้วยบักใหญ่เลยเด้นี่
นั่นแหละครับผม
ใส่หลายๆ
พอดีผมสั่งพิเศษครับผม
ใส่หลายๆ
ผมครับ ใส่ลูกชิ้นลวกไปน้ำเลย
โอ้
น้ำนี่เดือดมาก
เดือดมากน้ำ
ร้านนี้ยังขายดีครับอยู่นี่
ก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆ
อันใดขายดีครับเมนูอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวบ่
จ้ะ
ที่เด็ดเล่นบ่ครับ
จ้ะ ก็ได้ขาย
เอาข้นๆให้นะครับผมบ่ต้องเอาน้ำเยอะ
ใส่เลย โอเคค่ะ
โอ้โหสุดยอด เอาเลยครับเอาเลย กระบวยหนึ่งพอเลยครับ
เฮ้อเอาอีกบ่
พอแล้วครับ
โอเคโอเค
มีหัวไชเท้าอยู่ครับ
ว่าเช้าๆจะมาหาให้อยู่
โอ้โหขอบคุณครับ
นี่หอย
มักแต่เด็ดของโปรดเลยล่ะครับ
มื้อนี้บ่ได้ใส่หลายเนี่ยผู้ใดก็มาก็ถามหาหัวไชเท้า
<laughs> ซุมื้อนี้ไผก็โปรดปรานหัวไชเท้า
แม่นบ่
ครับมันหวานดีผมว่าแซ่บ
ไปใส่เบิดแล้วเบิดแล้วบ่
น้ำข้นน่ากินมากเลย สุดยอด ถ้วยขั้นต่ำขายจักบาทครับ
โอ้30 บาท
30 บาทนะครับอันนี้ผมสั่ง40มาครับ เอาเบิ่งโรยอะไรบ้างครับเทียมเจียวครับที่นี่
กระเทียมเจียว
โอ้น่ากินมากเลย
ใส่เยอะกระเทียมเจียวจะอร่อย
โอ้สุดยอดครับผม หอมรวม
หอมรวมค่ะ อันนี้หอมไม่ค่อยได้ซื้อ
ครับ
ก็เลยน้อยหน่อย โอเค
เรียบร้อย มาเสิร์ฟเรื่องบรรยากาศร้านนะครับผมสิมีแบบมาม่าก็มีนะครับผม ขายของทั่วไปพร้อม นี่ครับบ้านจานเลยแหละ บ้านผู้ไทยนะครับนี่ ปาชิโกบ่เห็นโดนแล้วปาชิโก <laughs> ไข่เขาเนี่ยมีทุกหม่อง ปิ้งซีนครับผมแต่ก็จะโคตรดีงามเลย สมผักน่าจะเป็นสมงัวผสมงัวกับสมป่าไปครับ นี่อาหารโปรดของ ก๋วยเตี๋ยวเลยอยู่บ้านหมูแผ่น โอ้ยหนม นี่ทีเด็ดของผม กินสะใจแน่นอนครับที่นี่ เทน้ำซุปก่อนเลยครับเขาจะได้ปรุงถึงปาก ข้นมาก แซ่บหอมแบบเครื่องสมุนไพรเยอะเลยแหละนะนี่แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บครับผม
โอ้ขอบคุณหลาย
สุดยอดสุดยอด อร่อยแล้วเราก็ ใส่นิดๆหน่อยๆพอ แซ่บดีเลยครับร้านอยู่บ้านจานครับผมทางโค้ง
จ้ะ เอาเส้นยัง จ้ะ ไปเลยน้องเบฟเลยเบฟเบฟเอ้ย มาไปซื้ออันนี้ให้ป้าหน่อยนี่
โอ้ถั่วขวดด้วย ของโปรดครับของโปรด เป็นไงครับผมน่ากินมาก ชอบแบบนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวข้นๆนี่แหละ เข้มข้นมาก ไอ้ก็ติดใจแน่นอนครับแบบนี้ สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาเล่นเกมง่ายๆเลยได้เงินกันดีกว่าครับผม นี่เลยเกม Fortune Ox แค่จิ้มๆโบนัสแตกง่ายมาก ถอนเงินมาใส่ง่ายๆได้ทุกวันเลยครับผม ใครที่บอกว่ามาจากช่อง Luk Esan เล่นกินเที่ยว 50 คนแรก รับโบนัสไปเลย 300% รีบๆแอดไปเลยนะครับ @th45 ใครไม่ทันไม่เป็นไรเขามีโบนัสให้ 20% ทุกคน มีแจกทองทุกสิ้นเดือน วันเกิดแจกให้อีกตั้ง 1,500 point มีแอดมินใจดีบริการตลอด 24 ชั่วโมง ฝากถอนผ่านระบบ AI ที่ง่ายและไวมาก แอดไปเลยครับผมที่ @th45 @th45 นี่แหละเขากับน้ำซุปสุดๆก็คือหมี่ขาวนี่แหละครับผม หอมน้ำซุปแบบ ฝีมือครับบอกเลย ไม่ได้กินโดนละสมัยหน่อยที่มีอยู่ร้านหนึ่งอยู่แถวบ้าน สิมีกลิ่นพวก สมุนไพรหลายๆอย่างครับแล้วมันหอมเป็นเอกลักษณ์ของมันดี แซ่บ ครับมาก เผ็ดหอม แถมล้นถ้วย หอมถั่วขั่ว เป็นความข้นของน้ำตก
อะไรไม่ใหญ่เลย หือ
เอาก๋วยเตี๋ยว ที่สาม
เล็กอันเชื่อพริกอยู่บ่นี่ ตามข่าวได้ไหนเด้อ ฮะ โอ้โห ผ่านแล้วเหรอ เอาคนนี้ไง เข้ามาขายของเข้าไปได้เลยเร็วสักคนเนี่ย
ลูกสาวงามนะครับตัวนี้
ใช่ ขนม
แบบมากเลยแซ่บกว่าควันนี่แบบ คนละแบบกันเลย
ไปไหน
ลองซิมเบิงครับผมเลย3ไซส์ออกมา 2-3 โล
มาเอาไปส่งคนดู เดี๋ยวเรามาเอาสามถุงเส้นนี้ก่อนนะ เอามาของนี้ลงจ้ะ
แซ่บทุดแล้วเขียนเนี่ยผมว่า แซ่บผัก
เล็กแล้วแล้วเล็กเอ้ยมาเอาไปส่งคนดิ
เบิ่งความเดือดของน้ำซุปเพื่อเราคนหวาน ไม่ต้องคลุกใส่กันครับผมเพราะว่าจะได้กรอบทุกคำไปเรื่อยๆ แม่ค้าผักหมดครับมีถั่วงอกก็เอาที่ละครับผม สุดยอดแล้ว อะไรอย่างมากมายมหาศาล เทียมเจียวก็เยอะ ลูกชิ้นผ่าครึ่งนะครับไม่แซ่บ ลูกค้า เพียบเลยลูกค้า เส้นพาครึ่ง ให้หลายครับ อยากกินแซ่บๆแบบ เข้มข้นน้ำ ต้องเส้นหมี่ขาวครับผม จะเป็นเส้นขาดๆด้วย สุดยอด เบิ่งเหงื่อเริ่มเต็มครับพี่น้ำคอเสือ รุนแรง พอร้านแซ่บร้านใหม่นะพี่สุดยอด ไม่เป็นไร ไปนะครับผม